เอาละครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าเลเวลต่างๆนะครับในเกม Ark Survival Evolved นะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับรบกวนคนละ1ไลค์1ติดตาม1คอมเมนต์นะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป สำหรับหัวข้อหลักๆที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อนะครับหัวข้อที่1นะครับผมจะสอนให้ตั้งค่า Max Level ไดโนเสาร์ป่านะครับให้คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะให้ไดโนเสาร์ที่เกิดตาม map เนี่ยมีเลเวลสูงสุดกี่เลเวลนะครับหัวข้อที่2นะครับจะเป็นการตั้งค่าเลเวลตัวละครของเรานะครับว่าอยากให้ตัวละครของเราเนี่ยอัพเลเวลได้สูงสุดกี่เลเวลและหัวข้อที่3นะครับเป็นการตั้งค่าเลเวลไดโนเสาร์หลังจากที่เราจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากให้ไดโนเสาร์ที่เราจับมาเนี่ยอัพได้สูงสุดถึงกี่เลเวลนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มหัวข้อแรกกันเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการปรับ Max Level ไดโนเสาร์ใน Ark เนี่ยมันมี 2 วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกนะครับคือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนั่นคือเข้าไปตั้งค่านะครับในตัวเกมเลยซึ่งการตั้งค่าในเกมนะครับเราสามารถตั้งค่าให้กับ Max Level ของไดโนเสาร์ป่าเท่านั้นนะครับ Max Level ของตัวละครกับ Max Level ของไดโนเสาร์ที่เราจับมาแล้วเนี่ยเราต้องไปเขียนสคริปต์เอาเองนะครับส่วนวิธีที่2นะครับก็คือเราต้องไปปรับสคริปต์เอานะครับในไฟล์เกมเลยนะครับซึ่งตัวสคริปต์เกมเนี่ยก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Steam นะครับผมซึ่งเราสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะให้เราเลือกตัวเกม Ark Survival Evolved ในคลังเก็บเกมใน Steam ของเรานะครับจากนั้นคลิกขวาแล้วก็เลือกเมนูจัดการนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าจะชื่อว่า Manage หรือเปล่านะแล้วก็เปิดหาไฟล์เกมภายในเครื่องนะครับแล้วเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับให้เราเข้าไปที่ไดMy Computer ของเรานะครับแล้วก็เลือกได C นะครับจากนั้นก็เลือก Program Files นะครับแล้วก็เลือก Steam จากนั้นเลื่อนมาข้างล่างนะครับเลือก Steam App นะครับแล้วก็เลือก Common ตามด้วยตัวเกม Ark นะครับก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้เช่นกันนะครับพอเข้ามาที่หน้าต่างนี้แล้วนะครับให้เราเลือก Shooter Game นะครับแล้วก็ Save จากนั้นก็ Config นะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Windows No Editor นะครับซึ่งไฟล์เกมตั้งค่าในโหมด Single Player นะครับหรือว่าโหมด Non Dedicate นะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับไฟล์เกมที่เราต้องเข้ามาแก้นะครับผมในการปรับ Max Level ไดโนเสาร์นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ไฟล์ด้วยกันนะครับนี่ไฟล์แรกจะเป็นไฟล์นี้นะครับ game.ini ส่วนไฟล์ที่2นะครับจะเป็นเกม user setting.ini นะครับนี่จำเอาไว้เลยนะครับ2ไฟล์นี้นะครับจะช่วยเราเนี่ยตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ Ark ของเราได้ละเอียดมากขึ้นนะครับหัวข้อที่1นะครับการตั้งค่า Max Level ไดโนเสาร์ป่าให้สูงดังใจเราต้องการนะครับโค้ดที่เราจะต้องไปแก้นะครับจะอยู่ในไฟล์เกมนี้นะครับเกม user setting .ini นะครับให้เราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมปึ๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับผมจะขยายใหญ่ให้หน่อยละกันนะครับผมโอเคพอทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับเลื่อนมาจนกว่าจะเจอบรรทัดนี้นะครับนี่นะครับเลื่อนลงมาจนกว่าจะเจอคำว่า Server Setting นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายก้ามปูแบบนี้นะครับหรือหากขี้เกียจเลื่อนนะครับให้กด Ctrl F นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า Server Setting ก็ได้เช่นกันนะครับกด Enter 1ทีนะมันก็จะพาเรามาที่บรรทัดนี้นะครับซึ่งคำสั่งที่อยู่ใต้บรรทัดนี้นะครับ Server Setting เนี่ยก็คือจะเป็นการตั้งค่าต่างๆในตัวเกมทั้งหมดเลยนะครับส่วนคำสั่งที่จะปรับ Max Level ของไดโนเสาร์ป่านะครับก็จะอยู่ในคำสั่งพวกนี้เลยนะจากนั้นนะครับให้เรากด Ctrl F นะครับแล้วก็ให้เราใส่คำว่า Override Official Difficulty นะครับลงไปซึ่งคำสั่งนี้นะครับจะเป็นคำสั่งในการตั้งค่า Max Level ไดโนเสาร์ป่านะครับผมให้เรากด Enter นะครับนี่หากเรากด Enter แล้วเราหาไม่เจอนะครับแปลว่ามันยังไม่มีนะครับผมให้เราพิมพ์เพิ่มไปเลยนะครับให้เราใส่ไปข้างใต้นี่เลยก็ได้นะข้างใต้คำว่า server setting นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งนี้เอาไว้ที่ description ข้างใต้คลิปนะครับพอเราใส่คำสั่ง override official difficulty นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่เราต้องการนะครับนี่ว่าอยากจะให้ไดโนเสาร์ป่า level max ที่เท่าไหร่นะครับแต่ไอตัวเลขตรงนี้เนี่ย33ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ผ่านการคำนวณมาแล้วนะครับผมซึ่งหากเป็นเมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับมันก็จะมีเว็บไซต์ที่ช่วยในการคำนวณตัวนี้อยู่นะครับซึ่งผมก็หาไม่เจอแล้วนะครับแต่ผมก็ยังจะมีตัวช่วยให้คุณผู้ชมอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปโหลดโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับในเว็บนี้เลยเว็บไซต์นี้เลยนะครับ usebacon.app นะครับเดี๋ยวผมจะแปะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปผมเช่นกันนะครับพอเราเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วนะครับให้เรากดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกโหลดอันแรกก็ได้นะครับนี่ดาวน์โหลดมานะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับซึ่งวิธีการติดตั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแล้วก็กดโอเคโอเค next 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 จนจบนะครับแค่นั้นนะพอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้มาเลยนะครับผมซึ่งไอโปรแกรมเบคอนตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการ generate code ทุกๆอย่างในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับหรือในคนที่อยากจะเล่น single player นะครับมันจะสามารถปรับการตั้งค่าทุกอย่างได้แทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ฟังก์ชันที่มันเจ๋งๆเนี่ยเขาก็จะต้องล็อกเอาไว้นะครับให้เราจ่ายตังค์เพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันนั้นๆนะครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไปนะครับไอฟังก์ชันที่เราจะตั้งค่า Max Level ไดโนเสาร์เนี่ยมันฟรีนะครับเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับพอเราได้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้มาแล้วนะครับให้เรากด New Project นะครับปึ๊บ แล้วเราจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ difficulty นะครับเมนูตรงนี้ด้านซ้ายนะครับเห็นไหม difficulty นะครับแล้วมันก็จะมีหน้าต่าง UI ขึ้นมาแบบนี้นะครับสังเกตเห็นอะไรไหม maximum creature level นะครับหรือก็คือ max level ของไดโนเสาร์ป่าเนี่ยอยากให้มีเลเวลสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับผมอยากให้มีเลเวลสูงสุดที่ 1,000 ผมก็พิมพ์ไปที่ 1,000 นะครับผมพอเราพิมพ์สูงสุดไป 1,000 ปุ๊บเห็นไหมมันจะ generate ค่ามาให้เราเลยนะครับ 33.334 เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นะครับนี่ Override Official Difficulty นะครับ 3334 นะครับให้เราก๊อปตัวเลขตรงนี้ไปนะครับ Copy ตัวเลขตรงนี้ไปใส่ในไฟล์ config ของเรานะครับที่เราพิมพ์เอาไว้เมื่อกี้นะนี่เราก็วางไปเลยนะครับ 33.334 นะครับข้อควรระวังนะครับคำสั่งตรงนี้นะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับห้ามตกหล่นแม้แต่ตัวเดียวและข้อควรระวังที่2นะครับต้องอยู่ภายใต้ก้ามปูที่มีชื่อว่า Server Setting นี้เท่านั้นนะครับไม่เช่นนั้นโค้ดนี้จะไม่ทำงานนะครับผมนี่เอาเป็นว่าใส่ให้เหมือนผมเลยนะครับแล้วก็ก๊อปไอเนี้ยมาจากผมได้เลยนะไอคำสั่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมพอเราใส่คำสั่งเท่ากับแล้วก็ใส่ตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากด save นะครับ กด save Ctrl S หรือไม่ก็กดไฟล์แล้วก็ตามด้วย save นะครับแค่นี้ครับผมให้เราเข้าไปดูในตัวเกมได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะครับให้เราลบ save เก่าทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นการล้างไดโนเสาร์ใน map ด้วยนะครับหรือใครที่เล่นเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับอยากจะเก็บ save เอาไว้พอเข้า save ไปปุ๊บให้พิมพ์คำสั่งนี้นะครับเป็นการรีไดโนเสาร์ป่านะครับใน map ของเรานะครับผมแล้วก็ไดโนเสาร์จะทยอยเกิดเข้ามาเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยละกันมาโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาเช็คเวลไดโนเสาร์ป่ากันเลยนะครับว่าจะมีเลเวล เกิน100บ้างหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผม save เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้บอนโต้เลเวลเท่าไหร่วะ133อันนี้166นะครับ สามเขาตัวนี้เลเวล366นะครับ ตัวนี้เลเวล66ภาพอาจจะกากๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมตั้งใจปรับให้มัน low เองนะเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้เปิด แอร์นะครับในห้องเดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนนะครับ เครื่องมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวเครื่องมันค้างอีกนะครับผม ไอ้พวกนี้เลเวลไม่เกิน300ไอ้นี่266นะครับ เฮ้ไม่มีเลเวลดีๆเลยเหรอนี่ไง433นะครับเคนโทนะ โอเคคุณผู้ชมเจอละไดโนเสาร์เวล800นะครับไอ้เจ้าคาโน่ที่เกาะคาโน่833นะครับก็ประมาณนี้เลยนะซึ่งไดโนเสาร์มันก็เวลสูงมันก็จะ drop ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าเราสามารถจัดการได้อาเจนตัวนี้เวล733นะครับ กลับมาที่ config ของเรากันก่อนนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยนะครับผมหาไดโนเสาร์ที่เลเวลสูงๆยากมากเลยนะครับนั่นก็เพราะว่าคำสั่งตัวนี้นะครับ difficulty offset นะครับเนี่ยไอ้ค่าตัวนี้นะครับมันจะมีค่าตั้งแต่0ถึง1นะจะมีค่าตั้งแต่0ถึง1นะครับซึ่งหากเราตั้งให้สูงเนี่ยไดโนเสาร์ป่าที่จะเกิดนะครับก็จะมีเลเวลต่ำเป็นส่วนใหญ่นะครับเลเวล สูงๆจะเกิดยากเพราะฉะนั้นนะครับหากเราอยากให้มันเกิดเลเวลสูงๆง่ายๆเนี่ยเราก็ตั้งไปสัก 0.01 ก็ได้นะครับหรือว่า 0.1 0.01 ละกันนะครับ ไดโนเสาร์ที่มีเลเวลสูงเนี่ยก็จะเกิดง่ายขึ้นไปด้วยนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอาจจะผิดพลาดก็ได้นะหากผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคำสั่งสอนคำสั่งนี้นะครับผมจะเอาแปะไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า Max Level ไดโนเสาร์ป่านะครับอยากให้มีเลเวลไดโนเสาร์ป่าสูงตามใจปรับยังไงก็ตามนี้เลยนะครับมาที่หัวข้อที่2เลยนะครับการปรับเลเวลตัวละคร และการปรับเลเวลไดโนเสาร์หลังจากที่เราเนี่ยจับไปแล้วนะครับว่าอยากจะให้ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยอัพได้ทั้งหมดกี่เวลนะครับผมซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดจะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ ตัวเกม .ini นะครับผมอ่ะเปิดขึ้นมาก่อนปึ๊บ ซึ่งวิธีการตั้งค่านะครับเราต้องมาเพิ่มโค้ดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอน basic ก่อนละกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโปรแกรมที่ช่วยในการ gen โค้ดด้วยแต่ผมจะสอนให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ยทำงานยังไงนะครับคนที่ไม่มีพื้นฐาน programming อ่ะก็ทำใจสักนิดนึงนะครับต้องศึกษานะถ้าเกิดอยากปรับเซิร์ฟของเราให้มีความยืดหยุ่นในการเล่นนะครับส่วนคำสั่งที่เราจะใช้ปรับ Max Level ตัวละครของเรานะครับหรือปรับMax Level ของไดโนเสาร์ที่เราจับมาแล้วเนี่ยจะเป็นคำสั่งเดียวกันนะครับนั่นก็คือปรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Level Experience Lamp Overrided อะไรก็แล้วแต่นะครับเท่ากับ ตามด้วยวงเล็บนี้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็น experience point for level นะครับจะมีเครื่องหมายก้ามปู0แล้วก็7นะครับ0ตรงนี้ก็คือที่เลเวล0เนี่ยเราจะใช้ exp 7ในการอัพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเลเวล1ปุ๊บเราต้องเก็บ exp เท่าไหร่นะครับผมก็จะใส่เพิ่มไปเลยนะครับตรงนี้นะผมก๊อปข้างหน้าตามด้วยเครื่องหมายคอมมาตรงนี้ปิดไว้แล้วก็ ปุ๊บนะครับเครื่องหมายคอมมาตามด้วยโค้ดตัวเมื่อกี้เลยนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนจากเลข0เป็นเลข1นะครับ ถ้าเกิด จากเลเวล1ก็เป็นสักEXP สัก12ละกันถึงจะขึ้นเลเวล1นะครับต่อมานะครับปุ๊บที่เลเวล2นะครับผมก็จะก๊อปเพิ่มไปมีเครื่องหมายคอมมาคั่นก่อนนะครับแล้วก็ก๊อปไอ experience point for level นี้มานะครับเปลี่ยนจาก0เป็น2นะครับ ที่เลเวล2นะครับการจะอัพเลเวลได้เนี่ยต้องมี EXP สักเท่าไหร่ดีสัก30 EXP นะครับอันนี้ก็คือตัวละครของเรานะครับผมซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องมาพิมพ์เองแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะสอนโปรแกรมในการ gen โค้ดให้นะครับแต่นี้ผมแค่พูดให้เข้าใจเฉยๆนะเพราะว่าเราจะได้เข้ามาปรับแต่งได้เองนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวโค้ดต่อนะครับอย่างที่บอกครับผมไอ้โค้ดชุดนี้เนี่ยเป็นโค้ดเลเวลตัวละครนะครับของเรานะครับซึ่งการเพิ่มเลเวลสัตว์ที่จับมาแล้วเนี่ยว่าจะให้อัพได้อีกกี่เวลนะครับเราก็ให้ก๊อปโค้ดนี้มานะครับจากนั้นก็กดวางนะนี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถเคาะ enter ได้หรือเปล่านะครับแต่ทางที่ดีอย่า enter เลยละกันซึ่งโค้ด2ชุดนี้นะครับจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสิ่งที่ต่างกันไปก็จะคือเลเวล EXP นะครับเนี่ยที่เลเวล1ตรงนี้นะครับไดโนเสาร์ของเราการที่จับเลเวล1ได้ก็ต้องมี EXP สัก100ละกันไหมเพราะว่าไดโนเสาร์สามารถฟาร์มเวลได้ง่ายใช่ไหมล่ะนะครับซึ่งถามว่าทำไมโค้ดถึงเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบนะครับแล้วมันดูยังไงว่าโค้ดอันไหนเนี่ยเป็นโค้ดของตัวละครอันไหนเป็นโค้ดของไดโนเสาร์อันที่อยู่ข้างบนนะครับจะเป็นโค้ดของตัวละครส่วนอันที่อยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นโค้ดของไดโนเสาร์นะครับเข้าใจตามนี้เลยง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับผมมีโปรแกรมตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บนี้นะครับเว็บนี้เลยนะครับ duba.pl นะครับ /ark นะครับผมพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะให้เรากดตรงนี้เลยครับที่เป็นรูปลูกศรขึ้นเนี่ย กดเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับปุ๊บนี่ผมโหลดมา5ครั้งละ นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์ไว้ในไหนดีเอ่ย แตกไฟล์จริงๆ ผมแตกไปแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะแตกไว้ใน เดสก์ท็อปละกันโอเคเนี่ยแล้วก็ลากไฟล์นี้นะครับ แตกลงไปในเดสก์ท็อปนะครับผมก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ นี่นะครับ ได้โฟลเดอร์นี้มาเลยนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องแตกไฟล์นะไปจัดการเอาเองละกันนะครับ พื้นฐานต้องมีอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างข้างหลังไปก่อนละกันอ่ะพอเราแตกไฟล์มาได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมแบบนี้มานะครับ ผมขยายใหญ่ให้ดูเลยนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลยที่เราจะได้มาให้เราแล้วมันคลิกเปิดขึ้นมานี่ครับผม ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่แตกไฟล์โปรแกรมจะเข้าไม่ได้นะครับโอเคต่อกันเลย พอเราแตกไฟล์มาแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าโปรแกรมนี้นะครับนี่โปรแกรมอันนี้นะ เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับผมอันนี้มันก็จะเป็นการทักทายนะครับ หน้านี้ทักทายบอกว่าwelcome อันนี้เป็นเวอร์ชัน4แล้วหน้านี่ใช้ง่ายมากๆเลยในการจัดการเลเวล blah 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 นะครับเราข้ามมันไปเลย เรากด next ไปปุ๊บนะครับมาที่หน้าต่างแรกนะครับนี่ player leveling style นะครับนั่นก็คือรูปแบบการอัพเลเวลนะครับว่าจะให้ยากง่ายยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับสีชมพูเห็นไหมในช่วงแรกเนี่ย XP ที่จะใช้จะน้อยมากๆเลยนะครับจะไปเยอะเอาช่วงหลังนะครับหมายความว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะอัพเลเวลได้ง่ายนะครับส่วนช่วงท้ายเกมก็จะยากหน่อยนะครับยิ่งเวลสุดท้ายยิ่งยากเข้าไปใหญ่ใช่ไหมหรือจะเป็นแบบนี้นะครับแบบ static linear นะครับความยากเนี่ยเท่ากันหมดทั้งเกมเลยนะครับผมไม่มีช่วงไหนยากง่ายไปมากกว่ากันนะครับเนี่ยเห็นไหมหรือจะแบบนี้นะครับต้นเกมเนี่ยอัพเลเวลง่ายแต่กลางเกมก็จะเริ่มยากขึ้นมาละนะครับอันนี้ก็จะแบบสมดุลหน่อยสมดุลหน่อยเนาะเป็นแบบ Table Top นะครับก็ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมได้แล้วก็กดลูกศรนะครับไปทางขวานะครับไปหน้าต่อไป ในหน้านี้นะครับจะเป็นplayer level นะครับอ่ะน่าจะเป็นคำว่า level เนาะให้เราดูตรงนี้นะครับดูตรงคำว่า level ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็น max level ของตัวละครของเรานะครับว่าเราอยากจะปรับให้ level เนี่ยสัก level เท่าไหร่นะครับอาทิเช่น ผมอยากจะปรับให้ตัวละครเราเลเวล200นะครับให้เราใส่ไป 300 ถามว่าทำไมต้องใส่ไป 300นะครับนั่นก็เพราะว่าตัวโค้ดเนี่ยมันต้องมีการเผื่อเลเวลไปสัก 100นะครับมันจะถูกลบไป100เวลอ่ะหากเราใส่ไป 200เลเวลที่เราได้มาก็จะตกอยู่ประมาณ 100นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากผมอยากได้ 200 ผมก็จะใส่ 300 เข้าไปปุ๊บพอเราใส่ 300 ไปแล้วนะครับให้เรากด manual refresh ตรงนี้ทีนึงนะครับก็จะเป็นการ refresh ให้ดูว่าที่เลเวล 75 เนี่ยเราต้องใช้ค่าประสบการณ์ทั้งหมด1,700,000เลยนะถึงเราจะได้เลเวล 75 นะครับที่เลเวล 300 นะครับใครอยากเวลตันต้องมีค่าประสบการณ์สูงถึง 100 ล้านเลยนะครับเห็นไหมนะครับความยากมันก็จะ ยากขึ้นไปด้วยหากเราตั้งค่าประสบการณ์ไว้สูงเกินนะครับซึ่ง การปรับค่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้ที่ scaling นะครับเดี๋ยวผมจะปรับค่าสเกลไว้ที่ 200 ละกันอ่ะแล้วก็กด manual refresh ทีนึง 26 ล้านนะครับ เราสามารถ อัพได้ถึงเลเวล 300 เลย ซึ่ง 26 ล้านถามว่ายากไหมก็ถ้าเป็น Official นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปะไม่แน่ใจว่ะ น่าจะใช่มั้ง ถ้าไม่ใช่ก็อย่าด่าผมละกัน <laughs> หรือใครนะครับ สาย hardcore อยากจะให้อัพเวลยากๆใช่ไหมปุ๊บเราก็ลากไปเลยสัก1,000 1,700เราก็กด manual refresh นะครับ เนี่ยก็จะได้แต่ 200 ล้านเนาะหรือถ้าเกิดใครลากไว้เยอะเกินนะครับ มันจะ error หรือเปล่าเอ่ยไม่ error ว่ะ ถ้าเกิดมันมีการ error เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีตัวหนังสือแดงๆตรงเนี้ยทางมุมขวาบนของโปรแกรมนะครับ ให้เราทำการลดสเกลลงนะครับลดสเกลลงแล้วก็ refresh จนกว่ามันจะไม่ error นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโค้ดมันจะเอ๋อนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปรับที่เลเวล1,000ไปเลยละกันอ่ะโอเค แล้วก็ เลเวล1,000นี่ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย1,000 ล้านปะเดี๋ยวผมจะปรับค่า scaling ไว้ที่ 200 ละกันนะครับผม 200 นะครับ แล้วก็ปุ๊บที่อะไรเนี่ย 900 ล้านปะเนี่ย นะ 900 ล้านนะครับ ต้องมี XP 900 ล้านถึงจะอัพเลเวลได้ถึงเลเวล 1,000 นะครับผม พอเรามีmax level ที่เราพอใจแล้วนะครับ มี max ค่าประสบการณ์ที่เราพอใจแล้วนะครับ อย่าลืมทุกครั้งต้องกด manual refresh ก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดเรากดติ๊กที่ real time refresh เนี่ย บางทีมันเอ๋อนะครับ แนะนำให้กดตรงนี้ดีกว่านะครับ manual refresh เพราะทุกอย่างเป็นไปอย่างใจเราต้องการแล้วนะครับ เราก็กดลูกศรไปทางขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Engram Skill Point Style นะครับ หรือก็คือEngram Point ต่อ level ที่เราจะได้นะครับ ซึ่งหากเราเลือกอันเนี้ย Static นะครับ เห็นไหมเป็นเส้นตรงนะครับ ในทุกเลเวลที่เราอัพเนี่ย เราจะได้ค่า Engram Point เท่ากันหมดทุกเวลเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เป็น linear นะครับ ในช่วงแรกๆก็จะได้ point up Engram เนี่ยน้อย ข้างหลังก็จะได้เยอะนะครับ เพราะว่าท้ายเกมเราต้องใช้ point Engram เยอะถูกไหม ใครไม่เข้าใจก็ช่างมันเลย ผมไปต่อแล้วนะ <laughs> โอเคครับ พอเราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมเอาแบบ static ละกัน ทุกเลเวลเนี่ยได้ Engram เท่ากันหมด ได้ Engram Point เท่ากันหมดเลยนะครับ ผมก็กดลูกศร next เลยนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ Engram Skill Point เราก็ตั้งค่าสเกลนะครับว่าอยากจะให้ในแต่ละเวลเนี่ยเราได้ค่า Engram เท่าไหร่ เราเลือกผมสมมติว่าผมเลือกไว้ที่ 200 นะครับ แล้วเรากด refresh ปุ๊บ อ่ะ เท่ากับว่านะครับที่เลเวล 1,000 นะครับ เราจะได้ค่า Engram ทั้งหมด2 ล้านปะซึ่งเราก็ต้องไปดูเองนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเราเนี่ยต้องใช้ค่า point engram เท่าไหร่ถึงจะพออัพทุก engram อัพทุก skill นะ ในที่นี้ของผม 2 ล้านผมว่าเพียงพอแล้วล่ะนะครับ ผมก็กด next ไปเลย ต่อมานะครับนี่ Creature Level Style นะครับ หน้าต่างนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าเลเวลไดโนเสาร์ที่เราจับมาแล้วนะครับ ว่าอยากให้ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยอัพได้กี่เลเวลนะครับผม ซึ่งสไตล์ตรงนี้นะครับจะเป็นความยากในการเก็บเลเวลของไดโนเสาร์ของเรานะครับ หากเราตั้งแบบนี้นะครับนี่อันสีส้มนะครับ MMO นะครับช่วงแรกไดโนเสาร์ของเราจะเก็บเวล ง่ายมากนะครับแต่พอตอนเลเวลของไดโนเสาร์เราเริ่มตันแล้วล่ะเลเวลเริ่มตันแล้วมันจะเก็บยากขึ้นนะครับเท่ากับว่า EXP ที่ควรเก็บเนี่ยจากข้างหน้าเนี่ยมันจะไปกองข้างหลังหมดเลยนะครับผมหรือจะเป็นอันนี้นะครับ static linear นะครับผมความยากในการฟาร์มเวลของไดโนเสาร์ของเราเนี่ยตัวนั้นๆนะก็จะมีความยากที่ smooth พอดีเลยนะครับผมช่วงเลเวลแรกๆก็จะเก็บเวลง่ายนะครับยิ่งเวลท้ายก็เก็บไม่ง่ายไม่ยากก็ปานกลางปานกลางนะครับหรือจะแบบนี้นะครับค่อนข้างสมดุลนะครับแรกๆก็จะเก็บเวลง่ายหน่อยนะสมมติว่าผมมี T-Rex 1ตัวนะครับ T-Rex ตัวนั้นในช่วงแรกเนี่ยในช่วง100เวลแรกเก็บง่ายมากสมมติว่าเลเวลตันสัก300ใช่ไหม100เวลแรกเก็บง่ายมากเลยนะครับช่วง100ถึง200ก็จะเก็บยากขึ้นมาหน่อยนึงช่วงเลเวล200ถึง300ก็จะเก็บยากขึ้นกว่าเดิมแต่ถึงตอนนั้นนะครับ T-Rex เราก็จะโหดไปแล้วนะอัพ stat มาแน่นละฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบนี้ละกัน static นะครับนี่เสมอต้นเสมอปลายนะครับถัวเฉลี่ยไปเลยนะครับผมพอเลือกสไตล์ได้แล้วเราก็กด next ไปนะครับหน้านี้นะครับ creature level นะครับผมเราอยากให้ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยอัพได้กี่เลเวลนะครับอัพได้กี่เลเวลสมมติว่าผมอยากอัพได้สัก200เลเวลนะครับซึ่งนะครับไอเลเวลตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใส่เผื่อไปด้วยนะคุณผู้ชมใส่เผื่อไปสักไม่แน่ใจว่ากี่เลเวลอ่ะสัก5เลเวลมั้งนะครับเพราะว่ามันจะถูกหักลบไปอยู่อ่ะ เดี๋ยวกด refresh ก่อนปุ๊บอ่ะอันนี้ผมปรับไว้205นะครับเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าต้องเผื่อไว้100หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ไป200ละกันเราจะได้รู้ว่ามันเพิ่มมากี่เวลนะครับผมแล้วก็ scaling ข้างล่างนี่ก็ตามนี้เลยเป็น EXP ที่เราจะได้นะครับซึ่งต้องสัมพันธ์กับเซิร์ฟเวอร์เราด้วยนะว่าคูณ XP เท่าไหร่นะครับถ้าคูณน้อยแต่ว่าเราปรับสเกลไว้เยอะอย่างเงี้ยฟาร์มเวลกันตาแตกเลยนะครับเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว scaling ผมก็ปรับไปสัก200ละกันนะครับได้ปะได้200ไม่ได้เหรอเหมือนจะปรับได้ไม่เกิน150นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าผมปรับไปสัก150ละกันยากๆหน่อย โอเคนะครับเลเวล200ก็ปรับไปที่150นะครับพอเราปรับสเกลอะไรเรียบร้อยแล้วเลเวลก่อนที่เราจะ next ไปนะครับให้เรากด refresh อีกหนึ่งทีนะครับเพื่อที่จะได้ดูข้อมูลที่ถูกต้องนะครับพอได้ข้อมูลที่สมใจอยากแล้วกด next ไปเลยนะครับผมหน้านี้นะครับตามไปไม่มีอะไรปุ๊บ หน้าสุดท้ายนะครับมันจะมีคำว่า generate game.ini นะครับให้เรากด generate game.ini มานะครับให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับที่เราเซฟมาผมจะตั้งชื่อว่าอ่ะ GUYWALKER ละกันปุ๊บนะครับแล้วก็ตั้ง path นะครับว่าจะไปเซฟในไหนนะครับผมก็เซฟเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับให้เราเปิดไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์เกมนี้นะชื่อว่า GUYWALKER ใช่ไหมไหนเอ่ย GUYWALKER นี่นะครับ GUYWALKER ให้เราเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่เห็นไหม เราก็จะได้โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมซูมออกเห็นไหมโค้ดโคตรเยอะคุณผู้ชม <laughs> เยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับซึ่งอันบนสุดเนี่ยจะเป็นของเลเวลตัวละครของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง สแกนดูซิว่ามันยาวไปถึงตรงไหนนะครับอ่ะยาวมาถึงตรงนี้นะครับนี่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นคำสั่งของไดโนเสาร์แล้วนะครับยาวมาถึง 998 เวลปะ998 เมื่อกี้ผมตั้งไว้กี่พันนะผมตั้งเลเวลไว้ 1,000 ใช่ไหมนะครับแต่มัน gen มาให้แค่ 998 ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นของไดโนเสาร์ของเรานะครับเห็นไหมถ้าอยากจะอัพเลเวล2ต้องใช้ EXP ถึงเท่าไหร่เนี่ย 450,000 เลยเหรอ โคตรเยอะเลยนะครับผม ซึ่งเลเวลไดโนเสาร์มัน gen มาให้เราเท่าไหร่เอ่ย มัน gen มาให้เรา 198 เวลนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ทีหลังได้ แล้วก็ไอ้ข้างล่างตรงนี้นะครับ Override Player Level Engram Point ก็คือค่าอัพ skill ที่เราจะได้นะครับ เมื่อกี้ผมเลือกสไตล์เป็น linear ถูกไหมก็คือทุกเลเวลเนี่ยได้ค่า engram เท่ากันหมดเลย นั่นคือ 200 200 200 200 200 1,000 บรรทัดนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดตั้งแต่บรรทัดนี้นะครับ ตั้งแต่คำว่า level experience ramp override des นะครับก๊อปมาเลยนะ เดี๋ยวลากไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับผม ใครที่ปรับเวลไว้เยอะก็ยากหน่อยนะครับ หรือจะกดControl A ปะหรือ Alternate A กด Control A เอาก็ได้นะครับ อ่ะก๊อปมาทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ Copy นะครับผม Copy ข้อควรระวังนะครับ ควรก๊อปให้หมดทุกตัวนะครับ เนี่ย เห็นไหมตัวเลขสักตัวหนึ่งก็อย่าพลาดนะครับ ไม่งั้นการตั้งค่ามันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ เนี่ยไม่ใช่ว่าก๊อปแค่ตัว E ตัวนี้มานะครับ ต้องตัว L มาด้วยนะ อ่ะผมก๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาโค้ดทั้งหมดเนี่ยไปวางในไฟล์ game.ini นะครับ หรือก็คือที่ผมสอนเปิดไปเมื่อตอนต้นคลิปอะเนี่ยเห็นไหมมันมี 2 ตัวนะครับไอตัวนี้เลยนะครับ game.ini นะครับเราเปิดขึ้นมานะครับนี่แล้วให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ เลื่อนไปล่างสุดนะครับ ให้วางโค้ดต่อจากโค้ดบรรทัดสุดท้ายนะครับผมปุ๊บนี่ แล้วเราก็กดคลิกขวาแล้วก็เพสได้เลยนะครับโค้ดของเราก็จะมาละนะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็วางโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับบรรทัดนี้นะครับคือบรรทัดสุดท้ายเนาะนะครับ ผมก็กด enter ลงมา1ทีเนาะแล้วก็วางโค้ดตัวนี้ไปนะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับว่าไอ้บรรทัดสุดท้ายยังเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคก็ยังเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตามด้วยนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับให้เราทำการเซฟนะครับผมไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับหรือจะกด Ctrl S ก็ได้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าเนาะโอเคครับอ่ะเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งในการ เพิ่ม ค่าประสบการณ์นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้ตัวผมเลเวล1นะครับเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ cheat experience แล้วก็ตามด้วยค่าประสบการณ์ที่ต้องการนะครับ for for นะเดี๋ยวนี่คำสั่งนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับคำสั่งเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ enter เข้าไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็มาดูว่าเลเวลเราเพิ่มมากี่เวล736 เวลใช่ไหมผมก็เพิ่มอีกนะครับสงสัยต้องใช้ค่าประสบการณ์เยอะเพิ่มไปหลายๆรอบเลยอะ ปุ๊บ เพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ย899 เวลนะครับอันนี้คือเลเวล max ของผมแล้วนะบวกกับเลเวล1ของเรามีอยู่ก็จะเป็น900 เวลนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าเราต้องใส่ไอ้โค้ดตัวนี้เนี่ยเผื่อเอาไว้สัก100เลเวลนะครับเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเลเวลเราหายไปไหน100เลเวลเดี๋ยวผมจะดูโค้ดนี่เมื่อกี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เมื่อกี้ของเรามันตันที่980 998 ใช่ไหม เราก็แค่ต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มไปอีก100เวลนะครับ ให้เรากลับไปที่ เหมือนเดิมเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะ ปุ๊บนะครับ player เราก็เพิ่มไปสัก101นะครับ101เวลนะครับผม จากนั้นกด refresh ด้วยนะครับ อย่าลืมแล้วก็กด next next ไปเลยนะครับโอเค แล้วก็เซฟไฟล์ใหม่นะครับปุ๊บ เอาเป็น GUYWALKER 2 แล้วกัน GUYWALKER 2 นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราลบโค้ดที่เราใส่มาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก๊อปโค้ดมาใหม่นะครับ จริงๆไม่ต้องลบทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่การบางคนเขาไม่ได้มีพื้นฐาน coding นะครับผม เดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาด เพราะงั้นเนี่ยเราลบให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนที่เราจะใส่โค้ดลงไปนะครับ แล้วก็ไปก๊อปโค้ดมานะครับ จากเมื่อกี้ GUYWALKER 2 ใช่ปะ นี่ GUYWALKER 2 นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยนะ อันนี้เราทำเป็นอยู่แล้วนะครับผม พอก๊อปมาแล้วนะครับ ก็วางที่บรรทัด ล่างสุดนะครับ วางที่บรรทัดล่างสุดนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปลบพารามิเตอร์ไอ้นี่ทิ้งก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปมาเผื่อ ก๊อปมาเกินนะครับ ไหนวะ นี่นะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่แล้วนะ มันมีอยู่บนสุดอยู่แล้วครับไอเกม shooter game dot shooter game mode เนี่ย นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ นี่อันเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ พอได้มาแล้วกด save นะครับ กด save แล้วก็รีเกม1ทีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลเวลตัวละครเราเพิ่มขึ้นหรือยัง โอเคนะครับ ผมรีเกมมาละนะครับ นี่เวล1เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งเพิ่ม EXP นะครับ เพิ่มไปให้สุดเลย เพิ่มหลายๆที โอเค ได้มากี่เวล อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม ได้แล้ว 99999 อันนี้คือเลเวล 1,000 ที่แท้ true นะครับ นี่นะครับ บวกกับเลเวล1ของเราก็เป็น 1,000 นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกได้ไหม ผมใส่ XP เพิ่มไปเยอะมากเลยตอนนี้นะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมก็เลเวล 1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาจับไดโนเสาร์สักตัวนะครับ เราจะได้ test กันว่าเลเวลเนี่ยมันเพิ่มมา 200 เวล เหมือนที่เราได้ตั้งไว้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ force tame เจ้าสามเขาตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ขึ้นขี่แล้วก็เพิ่ม เลเวลด้วยคำสั่ง cheat Experience นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเพิ่มมา 199 เวลนะครับ ตันหรือยังวะเนี่ยฮึบ น่าจะตันแล้วนะครับ เพิ่มมาเกือบ 200 นะครับ แต่เมื่อกี้จริงๆ เราตั้งค่าไว้ 200 ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่โค้ดนะครับผม โค้ดของไดโนเสาร์เลื่อนมาน่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ ตอนแรกนะครับที่เราก๊อปโค้ดมานะครับ มัน gen มาให้แค่เลเวล 198 นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็แค่ทำการเพิ่มไปนะครับผมทำการเพิ่มไปมันจะได้เลเวล 200 พอดีนะปุ๊บ ผมก็ Copy แล้วก็วาง ตอนนี้มันจะมีเลเวล 198 2 ชุดนะครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 199 นะครับ แล้วก็เพิ่ม XP มาอีกสักหนึ่งแล้วกันโอเค ถ้าไงเดี๋ยวผมรีเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองกลับมาดูนะครับว่าเลเวลไดโนเสาร์ของเราเนี่ยสามารถอัพได้200เวลแล้วหรือยังนะครับโอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมเพิ่มสคริปต์ไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มไปที่เลเวล199ใช่ไหมผมก็เซฟแล้วก็ทำการรีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเช็คดูแล้วกันนะว่าไดโนเสาร์หลังจับเนี่ยมันจะเพิ่มมา200เลเวลพอดีเป๊ะเลยหรือเปล่านะครับ อ่ะผมเพิ่ม XP เรียบร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเห็นไหมเพิ่มมา200เวลเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตันแล้วล่ะนะ200เวลนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพ EXP ไปให้สุดเลยละกันไม่ได้ตั้ง macro มาด้วยจิ้มมือล้วนๆเลยโอเคนะครับ10เวลสุดท้ายเรียบร้อยนะครับผม200เลเวลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่ม max level ให้ไดโนเสาร์ป่านะครับการเพิ่ม max level ให้ตัวละครของเราและการเพิ่มเลเวลให้กับไดโนเสาร์ที่จับมาแล้วนะครับว่าอยากให้น้องเนี่ยอัพได้กี่เวลนะครับหากใครไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบเมนต์ให้นะครับและก่อนจากกันไปนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพูดคุยกันนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการออกมาทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกายวอล์กเกอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ